สวัสดีค่ะ เช้านี้ป้าไปรับคุณตินตินจากโรงแรมที่กักตัวนะคะ เราย้ายโรงแรมกันค่ะ มาอยู่ที่โรงแรมอินดิโก้ถนนวิทยุกรุงเทพนะคะ หลังจากที่ได้เช็คอินเข้ามาแล้ว โรงแรมน่ารักมากเลยค่ะ ซ้ายขวาหน้าหลังมีมุมสวยๆให้เราถ่ายรูปเป็นเต็มไปหมด เพราะฉะนั้นป้าไม่รอช้าค่ะ มาค่ะตามป้าขึ้นลิฟต์มาเลยนะคะ เราจะไปชมห้องกันค่ะ คุณลุงบอกว่าคุณลุงได้อัปเกรดนะคะ ป้านี้ตื่นเต้นมากเลย หัวเหอสั่นไปหมดเลยค่ะ มาค่ะ เราจะไปดูห้องไปพร้อมๆกันนะคะ เพราะคุณลุงบอกว่ารีวิวดีงามพระราม8เลยค่ะ เพราะฉะนั้นป้าอดใจไม่ไหว ดีดาดีดามากเลยค่ะ วันนี้ป้าอาจจะมีเสียง2เสียง3เยอะไปหน่อยนะคะ อย่ารำคาญนะคะ ปกติถ้าหากอยู่คนเดียวก็จะไม่ได้อยู่โรงแรมดีๆอย่างนี้หรอกค่ะ เพราะอะไรเหรอคะ เพราะว่าป้างกไงคะ วันนี้มากับคุณลุงตินตินก็เลยขอใช้บริการทุกอย่างจากคุณลุงตินตินนะคะ ตามมาค่ะ ตามมาค่ะ ป้าอยู่ชั้นที่ 21 นะคะ ห้องก็ตรงหน้าประตูดูกันได้ มาทวงหนี้ไม่ได้แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าป้าย้ายไปที่อื่นแล้ว อ้าว เอ๊ะ คุณลุงหายไปไหน เดินมาอยู่ด้วยกัน อ้าว เสียงแวบๆมาจากตรงนี้นี่เอง
ค่ะคุณมาร์ตินเชิญค่ะ ไกด์เร็ว
สวย
สวยมาก โอ้ยูฮูไฮโซมากค่ะ วันนี้ป้านก คุณมาร์ติน โชว์เร็วคุณมาร์ตินค่ะ Take off your clothes. <laughs>
หลังจากที่ป้าได้กรีดกราดลันลาดีดาอยู่ในห้องน้ำเป็นเวลาพอสมควรแล้ว ก็ตัดสินใจที่จะขึ้นไปชั้นบนเพื่อว่ายน้ำกันนะคะ คุณลุงแวะฟิตเนสประเดี๋ยวประดาว ส่วนป้าเตรียมตัวลงสระค่ะ มาค่ะ มาว่ายน้ำออกกำลังกายกันค่ะ อย่าเอ็ดไปนะคะ ป้าว่ายน้ำไม่เก่งหรอกค่ะ แต่สระน้ำไม่ลึกมาก เพราะฉะนั้นก็เลยไม่มีปัญหาสำหรับคนที่สูงๆมากๆอย่างป้านะคะ มาค่ะ ลงสระกันค่ะ นะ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  ป้าจะถอดแล้วนะ ไม่เกรงใจนะ จุจุจุใครไม่เคยเห็นขาหมูสั้นๆก็จะเห็นตอนนี้ล่ะค่ะ มาค่ะ ก่อนอื่นต้องขอออกตัวไว้เลยนะคะ ป้ารีวิวไม่เก่งค่ะ ทั้งๆที่เป็นคนที่พูดเก่งมาก เมื่อต้องพูดกับไมโครโฟนยอมรับเลยค่ะว่าเป็นงานหิน เพราะฉะนั้นเรามาช่วยกันนะคะ ป้าจะเล่าไปตามความรู้สึกส่วนตัวเลยแล้วกันมาค่ะ ลงสระกันเลยดีกว่าค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุไม่ถึง 18 ควรดูกับผู้ปกครองนะคะ <laughs> ค่อยๆก้าวตามป้ามานะคะ ห้ามก้าวเร็วล่ะค่ะ เพราะว่าอะไหล่มันหายากรุ่นป้าเนี่ย มาค่ะ แวะชมดอกไม้กลางทาง ถามน้องเจ้าหน้าที่ที่ข้างๆสระน้องบอกว่าคือดอกหิรัญญิกานะคะ สวยงามมาก มาค่ะ ลงสระนะจ๊ะ เมื่อป้าและลุงตินตินเป็นเจ้าของสระในวันนั้น เราก็ไม่พลาดที่จะทำคลิปนะคะ ไม่เท่านั้นนะคะ ยังมีการเตรียมงาน นับ 1 2 3 ให้ลุงถ่ายให้นะคะ คุณลุงก็ตามใจป้าสุดฤทธิ์ แรกๆมันเป็นการแสดง แต่ต่อมาอย่าบอกใครนะคะ ว่าป้าเล่นเองเจ็บเองล้มเองลื่นเองดีนะคะว่าลื่นในน้ำ เพราะฉะนั้นก็กินน้ำคลอรีนไปแล้วกันค่ะ มาค่ะ ปล่อยตัวปล่อยใจให้สบายๆนะคะ ดูวิวกรุงเทพไปค่ะ ไหนๆก็ไหนๆ เราได้อยู่โรงแรมที่มีสระน้ำแล้ว เราก็ต้องใช้บริการนั้นหน่อยใช่ไหมคะ ป้าก็เลยได้ไปสิงสู่อยู่ในสระน้ำนั่นแหละค่ะ เป็นเวลาที่ดีงามมากๆเลย เพราะว่าช่วงที่ป้าไปไม่ค่อยจะมีคน ทำให้ป้าเป็นเจ้าของสระคนเดียวเลยค่ะ ให้ความรู้สึกว่าอยากจะยกสระไปไว้ที่บ้านเลยทีเดียว และไม่เท่านั้นนะคะ ป้ายังทราบมาว่า rooftop bar หรือชั้นดาดฟ้าของโรงแรม มีห้องอาหารนะคะ ช่วงเวลา 5 โมงถึง 6 โมงเย็นจะเป็น Happy Hour คือซื้อ 1 แถม 1 หมายถึงเครื่องดื่มนะคะ เพราะฉะนั้นใครอยากได้ราคาถูกๆต้องไปเวลานี้เลยค่ะ ส่วนราคาเพื่อนๆสามารถเช็คได้จาก Facebook ของโรงแรมนะคะ ป้าไม่ได้ค่าโฆษณานะคะ ป้าไปลองทานดูแล้วค่ะ ชอบใจมาก และที่สำคัญช่วงนี้ก็มีชาบูด้วยนะคะ ราคาถูกแพงตามราคาเนื้อที่เราเลือกเลยค่ะ ก็จะมีหมูเนื้อและก็ซีฟู้ดนะคะ อาหารทะเลนั่นเอง ส่วนป้าเลือกหมูค่ะ หมูกุโรบุตะนั่นเอง ส่วนคุณลุงเขาทานแต่ผักนะคะ เพราะฉะนั้นหน้าที่พิชิตหมูก็คือป้าเอง ป้ายอมเป็นผู้เสียสละค่ะ เรามาทานชาบูกันบนดาดฟ้านะคะ พร้อมวิวสวยๆไปด้วยกันค่ะ อย่าถามนะคะว่าป้าเมาไหม เมาค่ะ 2 วันติดกันเลยนะคะ เพราะบริการซื้อ 1 แถม 1 นั่นเอง ใครที่ยังไม่ได้มาลองมานะคะ อย่าพลาดด้วยประการทั้งปวง เย้
มาดูพระอาทิตย์ตก หมูกุโรบุตะ ไวน์แดง ม็อกเทลของคุณชาย เรามากินชาบู ดาดฟ้าโรงแรมอินดิโก้นะคะ มาดูคุณมาตินกินชาบูนะคะ คุณมาติน Your first time shabu, right?
ครับ
โอเคครับ
Sieht gut aus.
ดูโอเคมากเลย คุณมาตินบอก การกินชาบูครั้งแรกของคุณมาตินนะคะ คุณมาตินกินผัก แต่สามารถรวมหม้อที่เป็นเนื้อได้นะคะ
Ja, da putzt
วันนี้ คุณมาตินเป็นยังไงบ้างคะ ชาบูมื้อแรกครั้งแรก How was your first shabu?
Noch nicht vorbei. Not finished yet.
Not finished yet. อร่อยไหมคะ
อร่อย
แซ่บแซ่บคุณมาตินชอบไหมคะ
อิ่ม
อิ่มมาก วิวกลางคืนเริ่มมานะคะ คุณย่าอิ่มมากเลยอะค่ะ คือคุณย่าไม่ได้งกใช่ไหมคะ แต่คุณย่าซื้อลูกชิ้นมาอีก10ไม้นะคะ101คุณย่าว่าจะไปลงสระแต่วันนี้มีคนสองคน คุณมาตินก็ยังโอเคกับชาบูนะคะ กินไม่พูดไม่จาเลยค่ะ คุณมาตินอร่อยมากแซ่บอีหลีเหรอ
หลังจากรับประทานชาบูกันอย่างเอร็ดอร่อยก็ได้เวลาพักผ่อนของคุณตินตินนะคะ เราสองคนจากลาเพื่อนๆด้วยไวน์ขวดนี้เออไม่ใช่นะคะไวน์แก้วนี้ค่ะ ไปนอนกันดีกว่าหลับฝันดีนะคะทุกคน จุ๊บจุ๊บ ยังค่ะ ยังไม่ถึงห้องนอนนะคะ ป้ากดลิฟต์เลยลงไปชั้นล่าง หน้าลิฟต์ด้านล่างนะคะ คือเป็นมุมโปรดของป้าเลย ใครๆเห็นก็ต้องชอบแน่ๆเลย ก็เลยลงไปถ่ายรูปอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าปกติถ่ายแต่กลางวันนะคะ ก็เลยได้ช่วงเวลากลางคืน ความเห็นส่วนตัวนะคะ รู้สึกว่าจะมืดไปนิดนึง สวัสดีตอนเช้าค่ะ เรามาทานอาหารเช้าเพิ่มพลังงานกันนะคะ หลังจากหักโหมมาเมื่อคืน และแวบหนึ่งก็แอบไปมองเห็นตึกข้างๆนะคะ มีใครอยากทำงานแบบนี้ไหมคะ สำหรับป้าไม่อยากเลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามาชมคลิปนะคะ ไว้เจอกันใหม่จากพัทยานะคะ คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บ